ตอนนี้เราชามาถึงซีเวิลด์ พารากอนนะคะ เคยมาแล้วสองครั้งแต่ว่ามาตอน baby อาจจะยังไม่ค่อยรู้เรื่องเข้าครั้งนี้นะว้าว มี เต่า อ่า ตรงนี้นะคะ ไปดูป๊าป๊ากัน แม่เด็กน้อยของแม่เพิ่งตื่นนอนใช่ไหม ว้าว ไปเดี๋ยวมามีไปซื้อตั๋วให้ก่อนนะครับ อ่า เดี๋ยวแม่พาไปซื้อตั๋วก่อนนะคะ ก็คือ จริงๆแล้วตอนที่เคยมามันจะมีเหมือนแบบว่าเป็นแพ็กเกจ ที่แบบว่ามีพิเศษอะไรเข้าไปนั่งเรือ อะไรสักอย่าง อ่ะ ไปลูก นี่ค่ะ ก็จะถึง นี่นะ
Realize the public safety. If anyone does not cooperate in wearing masks, the law Bangkok will invite to leave the area. Sorry for this inconvenience.
ต้องดูนิดนึง
เรือต้องต่อไหมครับ
เดี๋ยวกลับมาอีกที
เอามิโมมันจะพูดได้ด้วยมิโม ปลาอะไรนะมิโม เรียกว่าอะไรนะครับ มัมโม
มาลูกมาทางนี้ก่อน
เนี่ยเนี่ย วางหัว หัวนะ
โอ้ยชอบ
นี่ปลานิโม ระวังหัวนะ หัวหัว นี่ราชา ปลาอะไร อุ้ยกุ้งอะไรกุ้งเห็นกุ้งไหม กุ้ง มันคือจุ้งลูกจุ้ง ว้าว เฮ้ยมันมีปลาอยู่ข้างในนี้ด้วยว่ะ นี่ไง ปลาหมึก โอ้ยนี่อะไรนี่เห็นไหม
ไหนปลาหมึกอยู่ตรงไหนอุ้ยอยู่ข้างใต้
นี่ไง มันนอนอยู่
ตัวใหญ่มากเลยลูก
สควิตสควิต
ไป
ว้าว
เข้ามาก็จะเจอปลาหมึกตัวโตกับพี่ปูตัวโตนะคะ แล้วก็เป็นปะการังปะ ปะการังที่แบบมีปลาอาศัยอยู่ ว้าว มีตู้ปลาตู้ใหญ่
นี่มาดูอันนี้ก่อน
เบนอย่าเพิ่งลงไปดิเดินตามทางดิ ป้า ป้า ห้องนี้ไงที่ลูกเดินอ่ะ อันนี้เป็นตู้ปลาตู้ใหญ่นะคะ คือมันจะมีความสูงสูงมาก คือมันสามารถนั่งมองข้างล่างได้ด้วย แต่ว่าเราต้องเดินตามทางเนาะ เดินมาทางนี้ดีกว่า อันนี้คือห้องแมงกะพรุน ห้องแมงกะพรุน ไหนดูซิ ว้าว แล้วชาเดินได้ไหมลูก มีปลาอยู่ข้างล่าง ว้าว แล้วชากล้าเดินด้วย กล้าเดินด้วย เก่งมากเลยลูก ไปลูกเดินเร็ว เดินไปกับมามีเดินไปตามทางไป เดี๋ยวเราไปดูชักๆข้างล่าง Baby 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 baby
ว้าว เห็นชักๆไหมครับ เนี่ยกระจก temper
มาลูกมา เดินตาม
มาแล้วชักๆมาแล้ว
มาเร็วเดินตามแม่มาเร็ว
เรียนท่านผู้มีอุปการะคุณทุกท่านเนื่องด้วยสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า การนำแพร่ระบาด
แล้วชาเดินมาเรื่อยๆลูก
และใส่ถุงเท้า และ Bangkok ขอความร่วมมือทุกท่านสวมใส่หน้ากากอนามัยและเว้นระยะห่างระหว่างกันอย่างเหมาะสม ตลอดระยะเวลาการเข้า
เก่งมาก เก่งมากๆลูก มาเดินเรื่อยๆมา
ให้ความร่วมมือ
เดินมาเรื่อยๆเร็วลูก
อนามัยตลอดระยะเวลาการเยี่ยมชม
ว้าวมีมา
ขอพิจารณาในรายละเอียดของพื้นที่ ขออภัยในความไม่สะดวกมา ณ ที่นี้ Bangkok Hospitality กับ Sea Life Bangkok ขอบคุณค่ะ Dear customer, may I have your attention please? Due to the COVID nineteen virus situation,
มาลูกเดินมาตามมานี่แล้ว
for your cooperation
แล้วชา
Please wear a mask and keep our social distancing and protect the area. In order to realize the public safety, if anyone does not cooperate in wearing mask, Sea Life Bangkok will invite to leave the area. Sorry for the inconvenience.
ไปเร็วลูก ไปเดินตามแม่มาเร็วลูก ป๊า ป๊า เดี๋ยวเขาไปต่อคิวลงเรือก่อนนะ ว้าวนี่กระเบนเนี่ยว่ายเก่งจังเลย นี่กระเบน
กระเบนว่ายผิวนะ
นี่ นี่ไงลูก
อุ้ยอุ้ยอุ้ยชักชัก เดี๋ยวชักชักนะครับ
อันนี้มันแก่แล้วปะ
มันว่ายซ้ายว่ายซ้ายหลัง
<laughs>
ชักชักมาลูก ตัวเดิมเปล่าวะ
ดูฟันมันดีปะป๊า
อืม
เหมือนแบบว่ายไปด้วยแล้วก็แบบพูดอะไรไปด้วยเปล่า
บ่นอ่ะมันบ่น
อันนี้มาม่าชักหรือเปล่า หรือแกนม่าชัก รอ
เขาบอกว่าไอ้ที่มันเป็นสองเดือยออกมาเนี่ยคืออวัยวะเพศนาง ที่น้องเขาบอกเมื่อกี้
อ่า
เห็นไหมนี่คือตัวผู้
มีสุนทรภู่ ใช่ปะวะพระอภัยมณี
อ้าว แอบหลับ
มีชุดชักอาบหลับอยู่นี่หนึ่งตัวปะ
จะถึงแล้ว
อ่ะ
หน้าจ่อยๆ เหมือนเรื่องไม่อยู่
ไหน อ่าไหนเต่าตรงไหน นี่ ว่าไงลูกพี่ อันนี้คือตัวมังกรเคราเหรอ อ๋อ นางเหมือนมังกรนี่เอง ลืมตาอยู่หรือเปล่า นี่คือเต่าเต่านะคะ ไหนพ่อลูกเขาทำอะไรตรงนั้น ว้าวมีปลาเยอะเลยเหรอลูก นี่ปลาอะไรป๊าป๊าอ๋อมีอินจิสองตัว
Alligator ปลา alligator
alligator
ปลาปลาจระเข
อ๋อปลาจระเข้เหรอครับ
้ ปลานี้พบได้ในแหล่งน้ำ
อุ้ย มีอะไรอะกระเบนลายลายเหรอ
กระเบนดาว
อ๋อ สวยไหมลูก
นี่ปลามาฟังคุยด้วยเนี่ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีปลามาเข้ากล้องด้วย
นี่ นี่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 แล้วช่างไงนะขึ้นมา
ปลามาเข้ากล้องกับหนูด้วย
อุ้ย
ไหนใช่แล้วมีกระเบนสองตัว
ปลากระเบนลูกไม่ใช่หมวกลูกสีเหมือนหมวกเลย
ไป
เฮ้ย มามามาอุ้มเร็วมาอุ้มเร็ว ตัวอะไรครับ ตัวอะไรอะลูก ดูดิ นั่งดูนั่งดูนั่งดู
อุ้ย
ตัวอะไรอะ
ทำไมมันแท่งๆนั่ง คือตัวอะไรอ่ะ
มันคือตัวอะไรวะ มันเป็นปลาโผล่มาจากดินน่ะ แล้วมันก็มุดลงไปเห็นป่ะ มันจะกินกุ้งลูกเขาดูนะ
อันนี้ปลาอะไรละป๊าป๊า
ปลาสิงโต
ปลาสิงโตราชาชอบไหมครับ ชอบไหมครับ อ๋อเลี้ยงเขาอยู่คนเดียวในตู้นี้เลยใช่ไหม ปลาสิงโตมีบ้านที่สวยมากมากไหนสิงโตยังไงไหนทำสิลูก
เออ สิงโตทำเสียงไงเออ ว้าวเอาตู้ปลานี้ที่บ้านไหมครับป้าทำให้ เอาไหม
เฮ้ยอันนี้ปลาอะไรป๊าป๊า ว้าวเหมือนปลาดุกเลยอะปลาดุกตัวใหญ่หรือเปล่า
มันไม่ใช่ปลาดุก
ปลาดุกยักษ์หรือเปล่าลูก พระชาหายไปไหนนะ ป้อนช็อกโกแลตปลาไม่ได้ลูก ปลาตู้นี้ดูอ้วนๆ
ไป
อุ้ยปลาตัวนี้นั่งดูแล้วชา ป๊าป๊าครับเอ้ย มาสวัสดีนะชาหรือเปล่า ปลาตัวนี้มานั่งดูราชาใหญ่เลยอะ ปลาขนาดมีเครื่องเสียงมาด้วยนะคะ
นี่ไงอยู่อ่ะ
มา โอ้ยนี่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 ตัวหนึ่งด้วย ว้าว ไปยังไปดูตู้ข้างหน้าไหม พอยังลูกปะ อ่า มีอีกนะยังไม่หมดนะ อ๋อตรงนี้มีเพนกวินแต่ว่าเพนกวินไม่มีแล้ว
อันนี้กิจกรรมจับปลาดาว
ป่ะ ตามรชามานะคะ รชาจะพาเพื่อนๆไปดูปลาตัวใหญ่ๆ นี่อันนี้ก็เป็นตู้ปลา ว้าว
อืม
เฮ้ยเพนกวินนี่นะ
เพนกวิน
รชาไปเพนกวินกับมามีมาลูกป่ะ
เฮ้ยน้องเพนกวิน
ป้าดูมุมนี้ดีกว่าค่ะ นี่ไง
เห็นน้องเพนกวินไหมลูกว้าว
ว้าว
เพนกวินไหมนู่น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 เห็นไหม น่าป๊าป๊าเปิดให้
จะลงเหรอถ้า
นักชาต้องนั่งครับ
ถ้างั้นฝากขนมไปที่ป๊าป๊าก่อน
แล้วฝากขนมไปที่ป๊าป๊าก่อนต้องมองมาพอถ้าลงกินขนมไม่ได้
ถ้าถ้าลงทานขนมไม่ได้ลูก
แล้วชาต้องนั่งแล้วก็ดูไป
มาแล้วเราไปปลาตัวใหญ่ๆเลยกันนะ
มาไปไปเลยครับ
ปลาเราไปปลาตัวใหญ่นี่ไงลูก
นี่ไง อืม
ว้าว
ดูสิ ป่าไหม มาแล้ว แล้วชอบไหม หน้าตามันเหมือนแบบ หน้าตาเหมือนปลามันเครียดนะดูหน้ามันบึ้งบึ้ง ปลาหน้าเครียด บึ้งบึ้ง
เฮ้ยมีเต่านี่หนึ่งตัวมันไม่เห็นเต่าเจอเต่าตรงนี้หนึ่งตัวด้วยแล้วชา สงสัยกินอยู่แล้วชาดูเต่าไหมลูก เหมือนเต่าหน้าทิมอยู่ปะ
ฮะ
เหมือนเต่าหน้าทิมอยู่ สงสัยเต่าจะเมา
เต่า แล้วหัวมันอยู่ไหนอ่ะ
เนี่ยมันมุดหัวมุดอยู่ข้างใต้ที่ทรายปะ สวยมากเลย เฮ้ยเต่าตรงนู้นก็มีลูก ไปลูกป่ะ อึ๊บ ไป พิ้วไหวกับผ้ากระเบ
อุ้ยมาแล้ว
น
โอ้ ด้านล่างนี้นะคะหัวแหลมๆแบบนี้นะคะชื่อว่ากระเบนโลนันเออสามารถกัดฟันนะคะได้สามหมื่นถึงห้าหมื่น
ตัวนี้นะคะ อันนี้ไงแม่ถ่ายอยู่นี่ไง
นะคะตลอดชีวิตของเขาค่ะ โอ้
มาแล้ว
ว้าว
โอเค นี่ไงรูปปลาปลา
อุ้ยอุ้ย
เห็นไหมเฮ้ยเห็นที่ตัวครับ
เยอะเลย เยอะเลย
เห็นที่ตัวหนึ่งสองสองตัวแล้วครับโอ้โห ตัวใหญ่ไหมครับ
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ไหม
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ไหม เดี๋ยวลงไปดูข้างล่างนะคะ จะเห็นตัวใหญ่เหมือนกัน นี่นี่มาใกล้ๆแล้ว
นี่มาแล้วลูก มาใกล้มากเลยอันเนี้ย
นี่อันนี้อะไรจำได้ไหม
ช้างเปล่า
ฉลามครีบดำ
ว้าว
ฉลามครีบดำนะลูก
ฉลามครีบดำ
ไม่เอาละชา ไม่ยืน แม่กลัวลงมา
ระวังนะคะ ด้านข้างนะคะปลาตัวสีฟ้าฟ้าสีขาวแบบนี้นะคะ ที่ว่ามีครีบสีเหลืองนะคะ
นี่
จะชื่อว่าที่ตังเบ็ดสีน้ำตาลค่ะที่เขาชื่อว่าที่ตังเบ็ดสีน้ำตาลนะคะ
ดวงจะ
เพราะว่าตอนที่เขาตกใจนะคะ
อืม
หรือได้อาหารเขาจะเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำตาลค่ะ
อื
อืม
ม
ค่ะแล้วเขาก็จะชอบอยู่ตามซอกหินตามแนวปะการังค่ะ